กราฟของสมการเชิงเส้นเป็นกราฟเส้นตรงที่เขียนอยู่ในระบบพิกัดฉากกราฟของเส้นตรงที่มีความชันเป็นบวกรูปทั่วไปของสมการเชิงเส้นคือ y เท่ากับ mx บวก c โดยที c ่ c คือระยะตัดบนแกน y นับจากจุดกำเนิด O พิกัดของจุดตัดคือ 0, 4และ m คือความชันของเส้นตรงความชันของกราฟเส้นตรงที่ทำมุมแหลมกับแกน x มีค่าเป็นบวกและเมื่อค่า x เพิ่มจะได้ค่า y เพิ่มด้วยจากตัวอย่าง y เท่ากับ 2x บวก3จะมีจุดตัดบนแกน y ที่จุด 0, 3เส้นตรงนี้ มีความชันเป็นบวก2จะทำมุมแหลมกับแกน x กราฟของเส้นตรงที่มีความชันเป็นลบตัวอย่าง y เท่ากับลบ2 x บวก3จะมีจุดตัดบนแกน y เท่ากับคู่อันดับ0 3และเส้นตรงทำมุมป้านกับแกน x และค่าของความชันเป็นลบสอง สังเกตว่าความชันเป็นจำนวนลบเมื่อใดที่ค่า x เพิ่มขึ้นค่าของ y จะลดลงกราฟของเส้นตรงที่ขนานกันกราฟของเส้นตรงสองเส้นที่มีความชันเท่ากันจะขนานกันตัวอย่างสมการ y เท่ากับ 6x บวก5เมื่อนำไปเขียนกราฟ จะได้กราฟเส้นตรงที่มีความชัน6และตัดแกน y ที่จุด 0, 5สมการ y เท่ากับ 6x ลบ1เมื่อนำไปเขียนกราฟจะได้กราฟเส้นตรงที่มีความชัน6และตัดแกน y ที่จุด0ลบ1จากรูปกราฟของเส้นตรงทั้งสองจะขนานกันแต่ตัดแกน y คนละจุด กราฟของเส้นตรงที่ตัดกันกราฟของเส้นตรงสองเส้นที่มีความชันไม่เท่ากันจะตัดกันที่จุดหนึ่งจุดจากตัวอย่างกราฟของ y เท่ากับ 6x บวก5มีความชัน6ตัดกัน y ที่จุด0 5กราฟของ y เท่ากับ 2x บวก1มีความชัน2 ตัดแกน y ที่จุด0 1กราฟของเส้นตรงทั้งสองมีความชันไม่เท่ากันและตัดกันที่จุดลบ1ลบ1กราฟของเส้นตรงที่ขนานกับแกน x กราฟของ y เท่ากับ3ขนานกับแกน x และอยู่เหนือแกน x ระยะ3หน่วย กราฟของ y เท่ากับลบ3ขนานกับแกน x และอยู่ใต้แกน x ระยะ3หน่วยในข้อสอบ O.net อาจให้นักเรียนใช้กราฟนี้เป็นแกนสะท้อนภาพต้นแบบกราฟของเส้นตรงที่ขนานกับแกน y กราฟของ x เท่ากับ2ขนานกับแกน y และอยู่ทางขวาของแกน y ระยะ2หน่วยกราฟของ x เท่ากับลบ2ขนานกับแกน y และอยู่ทางซ้ายแกน y ระยะ2หน่วยในข้อสอบ o.net ็ net, าจให้นักเรียนใช้กราฟนี้เป็นแกนสะท้อนภาพต้นแบบ